สุขสันต์หรรษาพบกับชาวราศีพฤษภในช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดคุยถึงดวงชะตาราศี ของชาวราศีพฤษภว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิด หรือว่าจะนำโชคนำราภมาให้ท่านกับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ บางท่านนั้นก็อาจจะพบเจอกับสิ่งที่สมหวังในเรื่องของการงานการเงิน สิ่งที่ท่านเคยรอคอยมาแต่ก่อนนั้นก็จะปรากฏบังเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ อาจจะมีโชคมีลาภหรืออาจจะมีเงินมีทองก้อนใหญ่เข้ามาหาท่านก็ได้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีของชาวราศี พฤษภทุกท่าน บางท่านเคยคิดว่า สิ่งไรที่เราเคยอยากได้ แต่ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่าน นึกคิดเข้าไว้ รวมถึงในเรื่องของครอบครัวของท่านนั้นก็จะมี คนรักใคร่กันดี จะมีความสมัครสมาน สามัคคีจะทำอะไรก็ไม่เคยอิจฉาตาร้อนไม่เคยแข่งแย่งชิงดี หรือจะทำอะไรก็จะมีการปรึกษาหารือ ซึ่งกันและกันจะเข้าใจกันดีสำหรับคนในครอบครัวของท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของครอบครัวของท่าน เราก็จะมาเริ่มดูดวงชะตาราศีกันว่าภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้น ชาวราศีพฤษภนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างในด้านของอุปนิสัยใจคอ ของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่า ใจดีใจเข้มแข็งพูดจาอะไรก็พูดดี พูดจริงทำจริงเป็นคนที่เรียกว่าคบง่าย ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครอีกต่างหากท่านชอบช่วยเหลือสังคม อีกต่างหากถ้าหากว่าใครเดือดร้อน หรือว่าใครมาหาท่าน ขอความช่วยเหลือท่าน ท่านก็จะ ช่วยเหลือทุกคนไม่เคยที่เรียกว่าจะรังเกียจใคร ท่านยินดีช่วยเหลือทุกคน ชาวราศีพฤษภนั้น เรามาดูในด้านของการเงินของท่านการเงินของท่านนั้นเงินที่ท่านเคยรอคอยนั้นก็จะสิ้นสุดลงไปได้ในช่วงนี้ท่านจะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป จะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านจะมีถ้าหากว่าท่านใดมีเงินเดือนก็จะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ ถ้าหากว่าท่านใดทำการ เกี่ยวกับการค้าขายเรียกว่าท่านจะมาถูกทาง ไม่ว่าท่านจะขายอะไรจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีสำหรับทุกท่านถ้าหากว่าท่านใดขายทางออนไลน์ก็จะประสบกับความสุขความเจริญจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่าน ทำการดำเนินในช่วงนี้จะมีผลงานที่ดีจะมีคนคอยอุดหนุนและจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและลูกค้าหน้าใหม่จะทำให้งานของท่านนั้นดีมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในเรื่องถึงเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานก็ถือว่าในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีคนคอยประคับประคองมีคนคอยช่วยเหลือคุณอีก แต่คุณก็เป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดพอตัวคุณจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จท่านเป็นคนที่เรียกว่า มีไหวมีพริบอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงาน ก็จะเป็นผลสำเร็จอย่างทันตาเห็นจะทำอะไรก็ไม่ยุ่งไม่ยากไม่ลำบากถึงจะมีงานที่ยุ่งยากก็ไม่เป็นไรท่านก็ทำผ่านไปได้หมด ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นเป็นที่มั่นคงและเป็นที่ยั่งยืนและถาวรถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขา ก็จะมีเจ้านายรักและอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกต่างหาก ให้ท่าน ในช่วงนี้ในด้านของความรักของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณ บางท่านหรือบางคู่นั้นที่เคยชอบกันมานานแต่ความรักก็ยังไม่สมหวัง แต่มาในช่วงนี้ท่านจะมีความสมหวังบางท่านหรือว่าบางคู่นั้นอาจจะได้แต่งงานกันก็ได้การที่ท่าน เคยรอคอยกันมานั้นได้ผ่านพ้นไปต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณสำหรับท่านที่มีคู่กันอยู่แล้วก็ให้ระวังอาจจะมีบางคู่ที่คิดจะเปลี่ยนใจ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวของท่านนั้นวุ่นวาย บางคู่นั้นถึงกับเลิกลากันก็มีในช่วงนี้บางคู่ที่อยู่กินกันมานานบางท่านนั้นยังไม่มีบุตรหรือว่ายังไม่มีธิดาแต่ต่อจากนี้ไปท่านอาจจะได้บุตรหรือว่าได้ธิดาก็จะเป็น เป็นที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกแต่หากก็ถือว่าความรักของท่านนั้น อยู่ในความสุขที่ดีอยู่ในเรือนที่ เรียกว่าไม่มีความยุ่งยากอะไรบางคนบางคู่นั้นที่ยังไม่มีคู่เคยไปขอกับเจ้าที่เจ้าทาง บางครั้งบางคราวก็ยังไม่ได้แต่มาในช่วงนี้ท่านก็จะได้เนื้อคู่และก็จะได้บุตรและก็จะได้ธิดาอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักก็รู้แล้วว่าเป็นอย่างไรเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างชาวราศีพฤษภ ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยบางท่านอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บ เกิดขึ้นมาอีกก็ได้สำหรับท่านที่เคยมีโรคประจำตัวในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีอากาศที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงจะทำให้ตัวของท่านนั้น ได้มีการเจ็บหัวปวดท้องหรือว่ามีการผิดอากาศบางครั้งบางคราวท่านอาจจะแพ้อากาศก็เป็นไปได้ในเรื่องของโรคภูมิแพ้อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังถ้าหากว่าใครเคยเป็นอยู่ก็ให้ท่านระวังหมั่นไปหาแพทย์หรือว่าไปพบหมอบ่อยครั้งในช่วงนี้ในเรื่องของการกินการอยู่อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้อาจจะเป็นอาจจะอาจจะเกิดจากอาหารเป็นพิษท้องไส้เสียอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านได้ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ จะทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ ในเรื่องที่ท่านต้องระวังอีกหลายอย่างก็คือนั่นก็คือ ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองถ้าหากว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้อะไรให้ท่านระวัง ถ้าหากว่าท่านใส่สร้อยใส่แหวนนาฬิกาพกโทรศัพท์มือถืออันนี้ถ้าหากว่าท่านไปที่เปลี่ยวๆก็ให้ท่านระวังอาจจะมีคนร้ายมาฉุกชิงวิ่งราวอันนี้ให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านเดินทางเปลี่ยวก็ขอให้ทุกท่านให้ใช้ความระมัดระวังกันให้ดีในเรื่องของอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้บ้าง อาจจะเกิดขึ้นบางทีบางครั้งนั้นเราไม่ประมาทแต่บางทีบางครั้งเขาอาจจะประมาทเข้ามาทำให้เราเดือดร้อนก็ได้ ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้น จะทำอะไรก็ให้มันระมัดระวังเขาไว้ให้ดีการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังหรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราทำงานเกี่ยวกับที่สูงสูงก็ให้ท่านระวัง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังก็จะไม่เกิดขึ้น กับตัวของเราในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นกำลังเข้ามาถึงในช่วงของ เดือนสิงหาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง จะทำให้ชาวราศี พฤษภนั้นประสบกับความสำเร็จความเจริญบางคนนั้นหรือว่าบางท่านก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากการเจรจาการเข้าหาคนในช่วงนี้ให้ท่านพูดจาเพราะๆพูดจาหวานๆจะทำอะไรให้ใจเย็นๆเข้าไว้อย่าใจร้อนแล้วผลงานของท่านก็จะมีความสำเร็จ การคบพบปะกับสังคมในช่วงนี้จะมีบ่อยครั้งบางทีบางครั้งจะทำให้ตัวของท่านนั้น ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการที่เรียกว่าตัวท่านจะพบปะในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านอาจจะต้องประสานงานกับคนนอกบ้านหรือว่าคนรอบข้างเพื่อนฝูงอันนี้ก็สำคัญในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน อะไรที่มีจิตใจมุ่งมั่นและปรารถนาบางทีบางครั้งก็ต้องอาศัยคนอื่นที่จะนำโชคนำลาภให้กับตัวเราได้พบกับความสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าเราจะประชาสัมพันธ์เข้าหาคนในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าใจใจร้อนอาจจะไม่เป็นผลสำเร็จจะทำให้งานของเรานั้นสูญเสียลงไปได้ ถ้าหากว่าเราทำดีพูดดีทำดี ดวงของเราก็จะส่งเสริม ดวงชะตาให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหาก การเจรจาพบปะกับคนทั่วไปในช่วงนี้ก็จะมีมาก จะทำให้ตัวของท่านนั้นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า บางทีบางครั้งก็ต้อง ขอเวลานอกพักผ่อนบ้าง จะเป็นการดีให้ท่านดูแลสุขภาพ ในเรื่องจิตใจอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ท่าน อย่าคิดมาก ถ้าหากว่าคิดมากแล้ว จะเกิดความดันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ท่าน ใจเย็นๆไม่ต้องคิดอะไร การทำงานก็ให้ท่านมีความมุ่งมานะ ทำงานไปเรื่อยๆ จะเป็นผลสำเร็จที่ดี ถ้าหากว่าท่านได้เป็นใหญ่เป็นโต ท่านจะได้ มีลูกน้องมากมายบริวารอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านทำอะไรให้ใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นผลสำเร็จในวันต่อไป การดูดวงหรือว่าดูทำนาย ดวงชะตาราศีของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่านรวมถึงในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวท่านก็จะมีความสุขดี จะมีความรักใคร่สมานฉันท์กันดี จะพูดจาอะไรก็อยู่ในขอบเขตที่ดี มีคนคอยให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหาก ในเรื่องของ การครองชีพหรือว่าการดำรงชีวิตก็จะมีความสุขอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภที่ฟังคลิปของเราแล้ว โปรดจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังการทำนายดูดวงนั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเราดูโดยส่วนรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายบุคคล เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา จะนึกคิดสิ่งไรก็ให้ท่านได้ ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาจะนึกเงินก็ให้ไหลมากอง จะนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมา ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี